จ้าทุกคนมื้อนี้อาจจะพาไปผับเนาะจ้าเนาะไปฉลองไปเลี้ยงไปเลี้ยงอาหาร <laughs> โฆษณาเข้าจ้าทุกคนมื้อนี้โฆษณาเข้าช่องนางเนาะจ้าเนาะ อาจจะพาไปเลี้ยง ไปฉลองจ้าทุกคนไปฉลอง ไปฉลองโฆษณาเข้า นี่นะจ้าเนาะ ใส่ ก็จะว่านางใส่สั้นเด้อจ้ามันก็เป็นกระโปรงมันก็ให้มันเข้ากับ รองเท้าเนาะจ้าเนาะนางใส่รองเท้า บูทยาว นี่นะคะ นางก็จะใส่ บูทเนาะจ้าเนาะ หนาวแล้วจ้าทั้งแต่ว่าก็ใส่กระโปรงสั้นเนาะจ้าเนาะใส่กระโปรงสั้น เดี๋ยวจ้าทุกคน วันนี้อาจจะพาไป ฉลอง <laughs> โฆษณาเข้า โฆษณาเข้าซองจ้าทุกคน ไปจ้าไปฉลองนำนางเนาะจ้าเนาะ อ้ายแต่งตัวอยู่จ้าอ้ายอ้ายอ้ายแต่งตัวอยู่ภายในแล้ว กับเสื้อตัวนี้นะคะทุกคน อากาศมันก็จะหนาวอยู่แหละจ้าทุกคน แต่ว่า ในร้านอาหารมันก็จะ บ่อันนั้นเนาะ ในร้านอาหารมันก็จะบ่หนาวนะ มันก็จะอุ่นเนาะจ้าเนาะ ไปจ้าทุกคนไปฉลองนำนางเด้อ ไปฉลอง ไปฉฉลองโฆษณาเข้า <laughs> ไปฉลองโฆษณาเข้าช่องจ้าทุกคน ไปจ้าไปนำกันนะจ้าเนาะ นี่นะคะทุกคน ไปจ้าไปเที่ยวกัน ดูคุณชาย ดูสูทคุณชายโอ้ยแฮนหล่อแมน handsome มากค่ะทุกคน ไปค่ะไปฉลองนำกันจ้า ถึงร้านแล้วค่ะทุกคน <laughs> เมนูอาหารค่ะทุกคน ช่วงโควิดก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ติดทะเลนะคะทุกคน ติดตรงนู้น
Nice, isn't it?
Yes. เมนูแรกนะคะทุกคน ขนมปังกับ เนี่ย
Okay.
Iron Shark นะคะทุกคน <laughs> นางไม่รู้เนาะว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ เป็นโลหะนะ โลหะเหมือนปลาโลหะ
The whole Atlantic Ocean. Very big drink.
มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมคะเนี่ย อายไปเข้าห้องน้ำค่ะทุกคนอายไปเข้าห้องน้ำยืมแก้วอายทิ้งโทรศัพท์นะคะทุกคน แก้ว นางถ่ายข้างนอกไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าคนเยอะมากแต่ตรงนี้ตอนนี้กำลังว่างนะคะนางก็เลยถ่ายได้นะ